Yummy, yummy.
Tack.
Om man för en gångs skull får en
แกบอก yummy yummy. สวัสดีจ้า พาเข้าครัวอีกแล้วจ้า วันนี้เดี๋ยวทำอาหารจานด่วนให้คุณแรมโบ้นะคะ เป็นผัดเห็ดใส่หมูบดแล้วก็กุ้งสดนะคะ วัตถุดิบก็ตามนี้นะคะ หมูบด blandfett กุ้ง räkor เห็ดดำ trattkantareller เห็ดมันปู kantareller หอมใหญ่ gul lök จ้ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้นะคะจ้ะ มาทำอาหารจานด่วนไปพร้อมๆ กันจ้า ตั้งกระทะจ้า น้ำมันนะคะ Olja กระเทียมค่ะ Vitlök เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ พอหอมแล้วใส่หมูบดเลย รสดีค่ะ อันคีด น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ลุงโบ้ดูหนังอยู่นะคะ ใส่เห็ดเหลืองจ้า เห็ดนี่เขาสุกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสไว้บ้างแล้วจ้า เห็ดดำจ้า ต้มทิ้งน้ำนะคะ แล้วก็ล้างด้วยน้ำร้อน คลุกเกลือนิดหน่อยจ้ะ ตอนนี้แห้งแล้วเข้าช่องฟรีซไว้แบบนี้แหละนะคะ ก็ออกมาจัดอาหารเมนูต่างๆ ใส่ซีอิ๊วหวานนะ เพราะว่าที่นี่เขาจะใส่ซอสดำๆ จ้ะ ของเราใส่ซีอิ๊วหวานเลย กุ้งนะคะ กุ้งสดจ้า เดี๋ยวจะมีกุ้งสลัดลงไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นกุ้งสลัดนะคะ เอามาจากน้ำแข็งจ้ะ จากตู้แช่ เดี๋ยวเขาจะออกน้ำนิดๆนะคะ ก่อนที่จะใส่ผักสดจ้ะ ใส่พริกไทยดำนะคะ Svart peppar น้ำตาลติดปลายช้อนจ้ะ พริกชี้ฟ้าไร้เม็ดนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ ใส่ไปก่อนนะ หอมมากเลยจ้า สีสันเริ่มมาแล้วนะคะ หัวหอมก็สวนเรานะคะ เห็ดก็เก็บมาเองจ้ะ คุณแรมโบ้จะทานน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะคะ ใส่น้ำนิดนึงจ้ะ เป็นน้ำต้มสุกนะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ตามด้วยผักกาดขาวเลยจ้า เขียวเหลืองแดงจ้า ปิดไฟเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ผัดของเราจ้ะ เดี๋ยวมาจัดเสิร์ฟคุณแรมโบ้กันนะคะ นี่เป็นอาหารจานด่วน แบบประหยัดและพอเพียงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปให้เขาทานที่หน้าทีวีนะ ตอนนี้คุณแรมโบ้กำลังดูหนังดูซีรีส์อยู่ค่ะ <laughs> ก็แล้วเดี๋ยวจากนั้นมาจัดใส่กล่องให้คุณแรมโบ้ไปทานที่ทำงานจ้ะ ข้าวกล่องสำหรับคนไปทำงานจ้ะ อาจจะมีบางท่านสงสัยว่าทำไมไม่แยกอาหาร ฝรั่งเขาไม่แยกอาหารนะคะ ไปถึงเขาก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ แล้วก็เวลาจะทานเขาก็มาเข้าเวฟค่ะ ก็จะทานกันแบบนี้แหละจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อาหารให้พ่อบ้านไปทานที่ทำงานจ้ะ
Yummy, yummy.
Tack.
Om man får engångsspel från
แกบอก yummy yummy เปิดทีวีดังมากพี่น้อง ตามองทีวีจ้ะ มือถือช้อนพี่น้อง
Mycket gott.
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ Mycket gott, yummy yummy อร่อยมาก แกบอกอร่อยมาก อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว
Tack så mycket, älskling. Jättegod mat.
Varsågod.
Allt slut gott.
Absolut. คนหลาก็บอกว่าดูสิ ทั้งหมดหมดเลย Jättegott, älskling, tack så mycket เขาบอกว่า ขอบคุณ
Smaskens, mums, yummy, yummy.
Tack.
Jag stänga panna.
จะไปปิดไฟชั้นใต้ดินจ้ะ เกลี้ยงอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิป ติดตามให้กำลังใจและมาดูคุณแรมโบ้ทานอาหารไทย ในวันนี้เกลี้ยงจานอีกแล้วจ้ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ